เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องกทมเขต ยี่สิบสอง เขตสวนหลวง เขตประเวศ เฉพาะหนองบอนที่เคารพรักทุกท่าน สิบสี่ พฤษภาคมนี้ จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร เขตสวนหลวง เขตประเวศ เฉพาะหนองบอน วีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์ เบอร์สาม ผู้สมัครสสเขตสวนหลวง เขตประเวศ เฉพาะหนองบอน พรรคเสรีรวมไทย ขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน เข้าไปทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสวนหลวง เขตประเวศ เฉพาะหนองบอน วีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์ เบอร์สาม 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 วีรกิจทำงานจริง ไม่ทิ้งพื้นที่ สวนหลวงประเวศคือบ้านเรา ขอโอกาสคนรุ่นใหม่ โปรดเลือก วีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์ เบอร์สาม พรรคเสรีรวมไทย เบอร์สาม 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 เป็นสสเขตสวนหลวง เขตประเวศ เฉพาะหนองบอน
ปฏิวัติรัฐประหารต้องหยุดยั้งเพราะทำลายชาติพังทั้งระบบครบวงจร